สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลล์เอิญที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้จะพามาดูรถด้านในกันนะคะ ว่าจะมีรุ่นไหนบ้างสีไหนด้านในจะเป็นบริษัทของเพชรยนต์นะคะ จะมีรถให้เลือกไม่ต่ำกว่า 350 คันเลย ตอนนี้จะมีเป็นรถตู้ไม่ว่าจะเป็นออติสนะคะ หรือแคมรี่ มีรถให้ลูกค้าเลือกเยอะแน่นอนนะคะ ตรงนี้ลูกค้าที่กำลังมองหา ที่นี่ตอบโจทย์ลูกค้าอย่างแน่นอน เพราะว่าเป็นอาณาจักรของ อันติสเลย ลูกค้าที่กำลังมองหารถผ่อนถูก งวดถูก ราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับทางเราได้เลยนะคะ จะมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลย มีบริการรถสไลด์ส่งให้ลูกค้าถึงที่เลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ลูกค้าที่สนใจคันไหนสีไหนทักมาสอบถามได้เลย มีทุกรุ่นทุกปีนะคะ ทางร้านจะมีรถหลายรุ่นเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจคันไหนอยู่ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นทุกคันนะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันด้วยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย ลูกค้าที่สนใจติดต่อเซลล์เอิญได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อเป็น 097-169-3884 นะคะ หรือจะ add ไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ก็จะเป็น ID LINE ของเบอร์โทรได้เลยค่ะ ลูกค้า add มาได้เลยนะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ลูกค้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ